สวัสดีทุกคนจะบอกว่าในตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Baddie Nail คือใน map นี้เนี่ยมันจะให้เราเนี่ยมาทำการทำเล็บตรงด้านบนนี้เนี่ยมันเขียนว่าร้านทำเล็บนั่นหมายความว่าเราเนี่ยมีร้านทำเล็บเป็นของตัวเองแต่ว่าใน map นี้เราเนี่ยไม่ได้ทำเล็บแบบธรรมดาที่เรายืนอยู่ตรงนี้นั่นคือร้านทำเล็บของเรานั่นเองและนี่คือลูกค้าของเราสังเกตไหมว่าทำไมลูกค้าของเราถึงเป็นแบบนี้นั่นเพราะว่าเราเนี่ยต้องทำการตกแต่งเล็บให้ลูกค้าลูกค้าของเราเนี่ยก็จะดูดีขึ้นอันดับแรกเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องเดินไปตรงสายพานตรงนี้ซึ่งสายพานตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเล็บออกมาแต่ว่าเราเนี่ยต้องใช้เงินของเราเนี่ยในการซื้อเล็บและตอนนี้เรามีเงินอยู่แค่ หนึ่งพัน บาทเพราะฉะนั้นเราก็ต้องซื้อเล็บในราคาที่เราพอซื้อได้นี่ไงนี่ไงอันนี้ราคาเก้าร้อยลองซื้อดูนะทุกคนนะปึ๊บโว้วมาแบบนี้เลยเหรอโอ้โห ยกมาทั้งนิ้วเลยลักษณะเล็บเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าโค้งๆบิดๆเบี้ยวๆโอเคแล้วเราก็ทำการ อ๋อ เฮ้ยเห็นไหมว่าลูกค้าลูกค้าเราดูดีขึ้นแล้วเห็นไหมทุกคนนะก็เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยได้ทำเล็บให้กับลูกค้าทั้งหมดหนึ่งนิ้วจากสิบนิ้วแล้วอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราทำเล็บให้กับลูกค้าแล้วเนี่ยนี่เลยเงินเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกับว่าถ้าเกิดยิ่งเป็นเล็บที่มีราคาแพงเนี่ยแล้วเราก็เอาเล็บเนี่ยมาใส่ตรงเล็บลูกค้าใช่ไหมนี่เลยเงินตรงนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งขึ้นไวมากขึ้นวิธีการเก็บเงินก็เดินเข้าไปทุกคนนี่เลยเราก็จะได้เงินมาสะสมอยู่ตรงนี้แต่คราวนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามันจะให้เราเดินไปหาคนคนนี้อ่าเนี่ยมันเขียนว่าตัวปรับแต่งแล้วคราวนี้เนี่ยมันก็บังคับให้เราจ่ายไปหนึ่งร้อยเหรียญปึ๊บ อ่าโอเคแล้วเราก็จะได้ถังสีมาแบบนี้แล้วเราเนี่ยก็เอาถังสีนี้เนี่ยมาทำการทาเล็บนั่นเองเอาลองทาดูคนนะ อ๋อโอเคเราสามารถแบบปรับแต่งตกแต่งเล็บได้อ้าวเดี๋ยวทำไมแป๊บนึงนะทำไมลูกค้าหน้าโกรธกว่าเดิมล่ะ <laughs> ตอนแรกลูกค้าไม่ได้แบบว่าสีหน้าแบบนี้นี่ถ้าเกิดเราอยากตกแต่งเล็บหรือว่าทาเล็บนะเราก็ต้องมาทำการคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนเป็นลายสตรอเบอรี่เนี่ยเราก็ต้องจ่ายสามร้อยห้าสิบลองจ่ายดูทุกคนนะโอเคนี่ไงแล้วเราก็จะได้ถังสีเล็บสตรอเบอรี่มาลองเปลี่ยนดูนะไปเลย เอ้ยโอเคก็ยังหน้าบึ้งเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะว่ามีเล็บไหนอีกที่แบบว่าเราพอซื้อได้อุ้ยเล็บนี้เล็บทรงนี้คือแบบว่าเป็นแบบแหลมๆเลยทุกคนแต่ว่าราคาเกินเอื้อมเป็นระดับหายากอ๋อเล็บนี้เป็นระดับหายากนะเอ่อเล็บในตำนานเนี่ยจะออกมาอีกประมาณเอ่อยี่สิบเจ็ดวิแต่คราวนี้เนี่ยเล็บในตำนานเนี่ยมันต้องแพงแน่เลยโอ้เล็บมหากาพย์โอ้ดูดิแสนหนึ่งโอ้โหใครจะมีตังค์ซื้อนี่เลยนี่ไงตำนานยี่สิบสองล้าน อันนี้คือเล็บในตำนานนะเป็นเล็บแบบขนนุ่มเป็นเล็บที่แปลกมากเอาเล็บนี้ไปก่อนละกันนะนี่ราคาประมาณ หนึ่งพัน โอเคเนี่ยเราซื้อเล็บแบบธรรมดาไปก่อนละกันทุกคนนะแต่ว่ามันก็เขียนว่าไม่ธรรมดานะอันนี้เป็นระดับแบบไม่ธรรมดา โอเคแล้วคราวนี้เราก็ได้อีกเล็บหนึ่งมาใส่ให้กับลูกค้าแล้วเดี๋ยวซื้อสีทาเล็บเป็นสีนี้ละกันนะนี่บรัสนะราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มันบอกว่าไม่อ๋อไม่มีสต็อกอ๋อทุกคนไม่มีสต็อกนี่ไง <laughs> ถึงว่าเนี่ยมันเขียนว่าศูนย์สต็อกโอ้โห แต่แต่แต่จะบอกว่าเราเนี่ยสามารถขโมย เพราะว่าใน map นี้เนี่ยวิธีการเล่นเนี่ยมันคล้ายๆกับ map Steal a Brainrot ไงทุกคน เราเนี่ยสามารถขโมยเล็บเพื่อนได้นะ เดี๋ยวนะเหมือนกับว่าตอนนี้ร้านค้ารีแล้วเมื่อกี้เห็นว่าร้านค้ารีนะทุกคนนะนี่ไงมาแล้วมาแล้วมีสต็อกแล้วโอเค นี่ อันนี้เราก็ซื้อเป็นสี blush มานะ เวลาเราทาเล็บเนี่ย เราต้องเล็งให้ถูกกับทุกคนนะ เดี๋ยวมันจะผิดเล็บนะ ถ้าเกิดเราให้ชวนเนี่ยก็ต้องปีนขึ้นไปทาเลยทุกคนนะ จัดไป ว้าว ลูกค้าคือแบบว่าดูสวยเลยทุกคน นี่ ว้าว แล้วนี่คือสีเล็บที่เราทาเข้าไปใหม่นะ แล้วก็ทำการเก็บตังค์ตรงนี้ ตอนนี้มีเงินประมาณ หกพัน เดี๋ยวขอส่องกันนะ คือในตอนนี้เนี่ยมีคนอยู่ในเซิร์ฟทั้งหมด สี่ คน แต่ว่าจะมีอยู่คนหนึ่งคือคนนี้นะ คนนี้มีตังค์ประมาณ สี่ ล้าน อ่า นี่ไง ร้านทำเล็บของคนที่มีเงิน สี่ ล้าน โอ้ my god ทุกคน ทุกคนดูเล็บเขาสิ โอ้ สุดยอดเลย ไม่ทัน ไม่ทัน อุ้ยล็อก ล็อกเลยอ่ะ อู เฮ้ยยังไงดีไม่ทัน โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวนะ เอาดีๆ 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 โอ้ my god โอ้ โอ้
Excellent.
เฮ้ยได้แล้วทุกคน ขโมยได้ นี่ไง นี่แล้วเราก็ล็อกฐานทัพแบบนี้นี่เลย นี่เราก็สามารถล็อกฐานทัพของเราได้นะทุกคนเห็นปะขอโทษนะเพื่อนแต่ว่ามันเป็นเกมนะมันก็ต้องแบบว่าเออมีการเล่นกันแบบนี้แหละ <laughs> แล้วตอนนี้เราก็มีทั้งหมดสามเล็บแล้วอ๋อเพิ่งสังเกตว่านี่ไงลูกค้า ลูกค้าเราเปลี่ยนอีกแล้วทุกคนนะ <laughs> ลูกค้าเราคือแบบว่าดูดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยมีเล็บให้กับลูกค้าสามเล็บแล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ยร้านค้าพรีเมียมอ๋อเป็นร้านค้าที่แบบว่าต้องเสียโลรู้สึกว่ามันมี baddie บล็อกโชคดีด้วยนะ ก็จะเป็นเล็บแปลกๆ เดี๋ยวเราลองสุ่มบล็อกโชคดีนะทุกคนนะ ลองสุ่มดูนะ ลองสุ่มดูว่ายังไง อ้าว เมื่อกี้เราสุ่มยังไงฮะ อ๋อ นี่ไง <laughs> ถ้าเกิดเราซื้อแล้ว มันก็จะไปอยู่ตรงนี้ทุกคนนะ เห็นไหมไอ้กล่องบล็อกโชคดีเนี่ย มันก็จะไปอยู่ตรงเล็บ แต่คราวนี้เราอ่ะก็ต้องทำการเปิดทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอ่ะยังไม่ได้เปิด โอเค มาเปิดกัน เฮ้ย เฮ้ย ได้ ฮะ เฮ้ย อ๋อ ได้เป็นเล็บเหมือนลายเสือเลยอะนี่ไงทุกคนเนี่ย เล็บลายเสือเนี่ยโอกาสออก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าพอได้อยู่ แล้วก็สังเกตว่าลูกค้าเราเนี่ยเริ่มมีการแต่งหน้าทุกคนนะนี่ มีปัดขนตาแล้วก็มีเขียนคิ้วนะ โอ้โห มีทาปาก ลูกค้าเราเริ่มสวยขึ้นแล้ว แล้วเราก็ทำเล็บให้กับลูกค้าทั้งหมดสี่เล็บแล้ว เหลืออีกหกเล็บ โอเคก็ตอนนี้เนี่ยเงินของเราเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ ตรงนี้มีร้านค้าอุปกรณ์ด้วย อ๋อ เหมือนกับว่าใช้เงินซื้อพวกอุปกรณ์หรือว่าไอเทม เออเดี๋ยวนะ เราสามารถซื้อนี้ได้แล้วราคาห้าร้อยนะ เหมือนกับว่าจะเป็นไม้เบสบอลสีชมพูนี่เลย แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากได้ไม้เบสบอลเพชรเนี่ย เราเนี่ยก็ต้องแบบว่า rebirth นะ เกิดใหม่ แล้วก็มีที่ช็อตไฟฟ้าด้วย อันนี้ก็ต้อง rebirth นะ โอเค แต่ว่าถ้าเกิดเรา rebirth เนี่ย พวกเล็บอะไรอย่างงี้ อะไร มาทำไม มาทำไมฮะ เออ <laughs> เฮ้ยนี่มันคนที่เราขโมยเล็บมานี่หว่า <laughs> แสดงว่าเธอจะมาเอาคืนหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้เรามีตังค์อยู่ แปดหมื่นห้าพัน เดี๋ยวเราไปดูตรงสายพานกันดีกว่าและตอนนี้เนี่ยเล็บระดับตำนานเนี่ยก็ออกมาอีกแล้วแต่ว่าเราก็เงินไม่พออยู่ดีอันนี้ แปดหมื่น โอ้ ใช่เลยนี่ แปดหมื่น ก็จะเป็นเล็บอะไรเนี่ยเล็บแปรงนี่อันนี้คือจะบอกว่าเราพอซื้อได้ไง เอาเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ามีแย่งด้วยมีแย่งด้วย เฮ้ยมีแย่งด้วยเหรอโอ้มีการแย่งด้วยนะคนนั้นน่ะโอ้โห โอ้ไม่ซื้อเองเหรอเพื่อนเออเรียบร้อย <laughs> เข้าไม่ได้หรอกเราล็อกไว้ <laughs> ใส่เล็บที่ห้าให้กับลูกค้าแล้วเดี๋ยวเรามาทาสีเล็บดีกว่าคือตอนนี้เนี่ยเราก็พอมีเงินอยู่ขอซื้อเป็นลายเล็บฝรั่งเศสอะไรเนี่ยมีสต็อกอยู่นะตัวคูณ หนึ่งจุดสาม ราคา หมื่นเจ็ดพัน โอเคจัดไปนี่เลยมาดูกันว่าสีสวยไหมเนี่ยหน้าสีสวยนะปึ๊บ ว้าวสีสวยเลยทุกคนสีมันวาวมากมาดูกันชัดๆว่าตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยทำเล็บแบบไหนให้กับลูกค้าเราบ้างบอกเลยว่าห้าเล็บนี้ไม่ซ้ำกันสักแบบอุ้ยอันนี้เป็นเล็บเพชรราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน โอ้โหตังค์ไม่พอเดี๋ยวนะกลับไปเอาก่อนโอ้ก็ยังไม่พออยู่ดีอุ้ยเล็บเพชรราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน ไม่นะมันจะเข้าไปในสายพานแล้วโอ้ตังค์ไม่พอทุกคน <laughs> ทำไมตังค์ขึ้นช้าแบบนี้ไม่นะเล็บเพชรแต่ว่าเพื่อนเราคนนี้มีเล็บเพชรไงนี่ไง <laughs> นี่ไง นี่คือเล็บเพชรเฮ้ยเดี๋ยวเอาเพื่อนมาดักเฮ้ยรู้ว่าแนวเราขโมยมา โอ้โหปิดฐานทัพแล้วอะ เหมือนกับว่าเราเป็นศัตรูกับเพื่อนคนนี้มากเลยนะเพราะว่าเราขโมยแต่ของคนนี้ <laughs> เดี๋ยวจะมาทำการซื้อเล็บนี้ให้กับทุกคนได้ดูกันไหนๆก็เข้ามาเล่นแล้วนั่นคือเล็บที่ยาวที่สุดในแมปนี้นี่เลยแต่ว่ามันต้องใช้โลนะทุกคนนะเดี๋ยวจะมาทำการซื้อแล้วก็รีวิวให้กับทุกคนได้ดูกันว่ามันจะดีแค่ไหนเรียบร้อยโอ้โหมาเลยนี่มาเลยทุกคนนะมันก็จะเป็นเล็บที่ยาวที่สุดแล้วก็จะบอกว่าเล็บนี้เนี่ยเป็นเล็บที่คูณเงินให้กับเราเยอะมากสังเกตไหมว่าลูกค้าเราเนี่ยโอ้โหแต่งหน้าสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยดูดิและคราวนี้ก็ซื้อลายเล็บนี้ให้กับลูกค้านั่นคือลายเล็บลาบูบูมาดูกันทุกคนเฮ้เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงเฮ้ยเอ้าทำไมแบบว่าเล็บยาวมีสองเล็บอะหรือว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเอางงเลยอะลองทาเล็บกันดูปึ๊บ อ่ะเฮ้ยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเล็บลายลาบูบูว้าวสวยมากส่วนนี้ก็เป็นลายสไปเดอร์แมนแล้วกันนะนี่มันมีลายสไปเดอร์แมนด้วยไปทุกคนนี่เลยโอ้โหจะบอกว่านะลูกค้าเราเนี่ยเลิศเลยเลิศเลย perfect ยิ่งเราทำเล็บให้กับลูกค้าเกือบครบเนี่ยจะเห็นว่าลูกค้าก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆเลยเห็นไหมแล้วเพื่อนคนที่เป็นศัตรูของเราเนี่ยก็ออกจากเซิร์ฟไปแล้วอะโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงเรามีตังค์สามแสนห้าโอ้โหทุกคนตังค์เราเยอะมากเลยตอนนี้งั้นเราก็ซื้อเล็บนี้ดินี่เล็บเพชร เล็บเพชรโอเคเข้าไปเลยเข้าไปเลยทุกคนนี่เราได้เล็บเพชรแล้วเย่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอะมีตังค์ขึ้นเยอะมากเลยด้วยความที่เราเนี่ยซื้อเล็บยาวมาใช่ไหมก็อย่างที่บอกนะว่าเล็บยาวเนี่ยมันคูณเงินให้กับเราได้เยอะอีกประมาณหกนาทีเนี่ยก็จะมีเล็บในตำนานออกมาอะไรเนี่ย ไม่ต้องรอก็ได้มั้งออกมาแล้วเนี่ยอะไรอะเล็บโค้งสุดๆ ราคาสิบห้าล้าน ก็มาเลย ลองใช้นี้ซื้อดู ใช้โลซื้อดู อันนี้นะพี่นิวก็ได้ทำการแบบว่าใช้โลซื้อดูนะ นี่เลยทุกคน เห็นไหมว่ามาแล้วนี่เล็บในตำนาน เป็นเล็บแบบโค้งๆ เอ้า เล็บยาวนี้ออกมาอีกแล้ว หรือว่าซื้อสองแถมสามแล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวขอซื้อนี่ไงลายม้าลายม้านี่ ซื้อลายม้าดีกว่า เอามาทาตรงไหนดี เราซื้อสีทาเล็บเป็นสีลายม้าปึ๊บ เฮ้ยน่ารักนี่ไง น่ารักมากเลยอะแล้วตอนนี้เล็บตำนานก็ออกมาแล้วนี่ไง อุ๊ย อันนี้เป็นแบบอะไรอะเป็นเล็บตำนาน six seven <laughs> เล็บตำนาน six seven ก็มาทุกคนเลยเห็นไหม oh my god เล็บตำนาน six seven แต่ราคายี่สิบล้าน ตอนนี้เรามีตังค์เท่าไหร่อะ โหตังค์ไม่พอ เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะคนนี้โหคนนี้ตังค์พอเหรอ สุดยอดเลยอะคนนี้ตังค์พออะคนนี้มีตังค์พอซื้อเล็บ six seven นะทุกคนโหเพื่อนคนนั้นก็รวยจัดนะโอ้โหมีเงินยี่สิบล้าน ซื้อเล็บ six seven สุดยอดเลยเพื่อน นี่เราเล่นมาตั้งนานเนี่ยยังได้แค่ห้าล้านเอง ลองเข้ามาเล่นกันได้นะทุกคนใน map นี้ ถ้าเกิดใครชอบแต่งเล็บนะ บอกเลยว่าถูกใจ map นี้แน่นอน นี่ แล้วมันก็มีการให้เราแบบว่าขายเล็บออกไปด้วยนะ ถ้าเกิดยิ่งเป็นเล็บหายากเนี่ยก็แบบว่าราคาก็จะยิ่งแพงทุกคนนะโห เล็บในตำนานนี่คือขายได้เจ็ดล้านเลยนะเนี่ย oh my god โหรู้งี้เราขายเล็บในตำนานอันนี้ เอาไปซื้อเล็บ six seven ดีกว่า